สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวพระธาตุพนมนะครับ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดนครพนม ผมเข้ามาถึงท่านจะเห็นนะครับว่า เป็นภาพที่สวยงามทีเดียวเห็นไหมครับท่านดู ตอนนี้แดดกำลัง สวยเลยนะครับดู งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ และคนที่จะมาไหว้ก็ เป็นคนที่เกิดประจำ ของปีวันอาทิตย์แล้วก็ปีวอกนะครับแต่ทุกท่านมากราบไหว้ได้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเจาะจงแล้วจะใช้ สิ่งกราบไหว้สีแดงท่านดู อันนี้ก็คืออ๋ออันนี้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปเลยแล้วไปชมข้างในกันไปชมรอบๆบริเวณ สวยงาม มากๆเลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับพญานาคโอ้โหเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทาง แถวแถวอีสานนี่เขาจะนับถือมากซึ่งผมก็นับถือนะครับเพราะว่าเชื่อในเรื่องของความ อัศจรรย์ สิ่งต่างๆของพญานาคนะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชมไปดู นี่ท่านดูสวยไหมครับ ถ้ามีโอกาสมาทาง แถบนี้นะครับมาเที่ยวชมมากราบไหว้กันนะครับ ผมเข้ามาถึงแล้วนะครับตรงนี้จะเข้าไปข้างใน ใกล้ๆพระธาตุนะครับ ไปดูความงดงามดูแค่ประตู ก็จะเห็นว่าสวยทีเดียวเลย เห็นไหมครับสีเหลืองอร่ามน่าชมอย่างยิ่ง และเรามาเจอหนุ่มรูปหล่อ
รูปหล่อครับ
ครับ ธาตุ โอ้โห วันนี้มีบุญนะครับได้มาชมพระธาตุ นี่ท่านดูผมให้ท่านชมนะครับ สวยไหมครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ โอ้โหเป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด นครพนม สวย เราไปดูบทสวดนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับทุกท่านนี่เขาบอกว่าคำไหว้พระธาตุพนม นี่ผมให้ท่านอ่านบทความนะครับนี่เอ้ก็บทสวดนะครับและนี่ก็คือ บริเวณ พระธาตุพนมแห่งนี้ เราเดินรอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป กราบ เข้าไปไหว้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ โอ้โหวันนี้เป็นวันที่แดด ทำให้พระธาตุพนมมีความงดงามอย่างยิ่งเลย เห็นไหมครับผมจะ เดินรอบให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เข้าไปข้างในผมให้ท่านดูทั้งทุกทิศเลยครับสี่ทิศเลยครับ ดูสิครับสวยงามเพียงใดเรามากราบไหว้กันนะครับ ทิศตะวันตก ตอนนี้คนก็เดินรอบพระธาตุเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับ นี่ด้านซ้ายผมก็มีวัตถุมงคลต่างๆเกี่ยวกับ โอ้มีแหวนมีอะไรเต็มเลยนะครับ สวยๆเป็นสิ่งที่น่าเอามาสักการะบูชา และตรงนี้คือ อะไรนะครับดู ดูทุกมุมเลยนะครับให้ท่านดูทุกมุม ให้จุใจเลยนะครับเพราะสิ่งที่ ดีๆเราก็ต้อง ดูให้ เต็มร้อยเลยครับ อันนี้ทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ด้านซ้ายนี่ก็มี พระพุทธ มี ก็พญานาคเองเช่นเดียวกันนะครับดูเป็นไฟเป็นดวงดวงสวยนะครับ กิเลนกิเลนสมมติกิเลนนะครับ ดูโบสถ์โอ้โหโบสถ์สวยมากเลย อันนี้ทิศตะวันออกนะครับ โอ้ยได้ชมอะไรสวยๆเพลงเพราะๆดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปดูรอบๆกัน ผมเข้าทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวจะได้ รู้ว่าเรามาทางทิศไหน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับท่าน ผมก็เดิน ท่อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อิติปิโส รอบไปนะครับ แต่ผมต้องการเอาภาพสวยๆให้ท่านได้ชมกันดูกำแพงนะครับกำแพงสวยเห็นไหมครับ ให้ดูให้จนละเอียดเลยนะครับ ท่านดูอิฐเอิดอะไรนะครับดูดู สูงมากเลยนะครับโอ้โห ระยะความสูงผมไม่ทราบนะครับ ให้ท่านไปดูแต่ผมจะเก็บเป็นภาพสวยๆให้ท่านชมกัน ซึ่งอะไรละเอียดต่างๆผมก็ ไม่ค่อยรู้นะครับ เพียงผมก่อนจะมาถ่ายไม่ได้ศึกษา รายละเอียดเพียงแต่ว่าให้ท่านได้ชมความงดงามเรียกว่าหาพระธาตุที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ พระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ ดูเด็กๆกำลังทอ เห็นไหมครับเด็กๆพวกนี้รู้จัก อิติปิโสนะครับ ดูผมให้ท่านดูนะครับ ขยายนะครับขยาย โอ้โห
สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสัง
บุริมายะ เรา เก็บภาพสวยๆดีกว่าให้ท่านได้ ดู ท่านต้องมานะครับในชีวิตหนึ่ง ใครไม่เคยมาก็มานะครับ มาเที่ยวท่านจะรู้สึกว่า ดูแล้วมีความสุข จากการได้เดินวนพระธาตุ เป็นสิริมงคลและยังได้ชมความงดงามของ พระธาตุแห่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านชมบริเวณนอกอีกนิดหนึ่ง บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ สวยสดงดงามแล้วก็มีประชาชนมากันเยอะนะครับ เยอะมากเลยตั้งแต่ผมเห็นนะครับ คนที่นับถือองค์พระธาตุพนม เยอะแยะมากเลยนะครับ ดูสาวๆผู้นี้สิครับนี่ก็ มีความศรัทธาต่อองค์พระธาตุ สวยนะครับคนนี้สวยมากเลย นี่นะครับ ชมนะครับชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะไปเก็บข้างนอกให้ท่านชมกันนะครับ โอเคนะครับ เดินสัก สามรอบ เดี๋ยวผมไปเก็บข้างนอกนะครับให้ดูรายละเอียดละเอียดนะครับ ก็เรียกว่า ตรงนี้ก็ดูกันแบบจุใจเลยนะครับ
อ่ะอันนี้ถือว่าแปลกไหม อ่า เดินไปซื้อต่อซื้อไปเชื่อผลไม้
สวยนะครับสวยมากๆเลยครับ
เฮียต้องทำไมเราทำไมเราเหยียบพื้นถึงไม่ร้อนเฮียก็ต้อง สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ด้วยว่าเพื่อนทำไมถึงพื้นไม่ร้อนเออ
แล้วทำไมถึงไม่ร้อนผมไม่รู้อะ
บอกว่าอย่างนี้เฉยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนดูว่าอีกทีนึง ถ้าหลักวิทยาศาสตร์มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เหรอ
อ่าถ้าเราคิดว่าหลักวิทยาศาสตร์มียังไง
ผมว่าองค์พระธาตุ ทำให้เราไม่ร้อน
อ่ะเฮียว่าแปลกไหม
ผมก็ว่าแปลกแต่ผมใส่ถุงเท้าก็เลยไม่รู้
ไอเฮียก็ไม่ต้องถอดเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกไม่ร้อน
เดี๋ยวนะผมถ่ายรอบไปข้างนอก
อ่า
เนี่ยตรงนี้ก็สวยบริเวณนี้สวยดูนะครับ
ไอเฮียก็ให้ข้อสังเกตใส่ไปในนี้เดี๋ยว
ใช่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกกันอีกให้ท่านได้ชมนะครับ นี่นะครับผมให้ท่านชมนะครับ อันนี้ก็คือพญานาคนะครับสวยนะครับตรงนี้กลางคืนก็เกิดน่าจะเป็นไฟส่องขึ้นพระธาตุแล้วก็ทำเป็นเสาสวยงามทีเดียวนะครับนี่คือบริเวณรอบๆของพระธาตุพนมซึ่งครับผมจะเก็บบรรยากาศให้ท่านชม เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้นะครับ นี่คือ ศาลาไว้ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็วันนี้คนก็เยอะนะครับ แล้วนี่ก็คือประตูซึ่งมีความงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว กรุณาถอดรองเท้าผมจะถอดรองเท้าขึ้นไปกราบไหว้สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นก็ขายธูปขายเทียนตรงนั้นก็มีดรัมอีกนะครับ โอ้เยอะมากเลย เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆบนนี้ดีกว่า นี่ครับพระธาตุพนมแล้วก็เห็น องค์พระอยู่ตรงนี้นะครับ ส่องขึ้นไปให้ชมให้สวยเลยดู โอเค งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ พระยาศรีสัตตนาคราชอันนี้เกี่ยวกับ พญานาคนะครับ คำบูชาพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ตอนนี้ ประชาชนนักท่องเที่ยวสาธุชนมากันเยอะเลยทีเดียวอันนี้ก็คืออุโบสถก็นะครับสวยงามทีเดียวเลยครับ นี่คือ รอบๆของ พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม สวยงามอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับมาดูประตูนะครับประตูประตู ประตูมีความสวยงาม เห็นไหมครับ เป็นสีทองอาราอาราม งดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว โอ้โหดูสิครับทุกท่านชม เราจะบอกว่าทึ่งเลยครับทึ่ง นี่ผมให้ท่านชมนะครับดูนะครับ เดี๋ยวท่านจะชมจะเห็นว่า บริเวณรอบๆนี้ อุดมไปด้วยสีเหลืองสีทองอาราอารามเลยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ ข้างล่างคือพระธาตุ พญานาคและข้างบนเป็นพระธาตุพนมอันสูงสูงนั่นนะครับ โอเคนะครับผมให้ท่านชม เป็นการ ชมสิ่งที่ดีๆ ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้มากราบไหว้นะครับ ทุกๆท่านก็มาทุกปีบางครั้ง ที่ไม่เคยมาก็ให้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นี่คือคำบูชาของ พญาศรีสัตนาคราชนะครับโอเคครับ ผมขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ